คนกดไลค์เฉียดแสน แพท ณปภาเผยภาพสุดอบอุ่นในวันพ่อ น้องเรซซิ่ง ถือพวงมาลัยไหว้ปะป๊าเบนซ์กับพ่อพี แพท ณปภาลงภาพละมุนอบอุ่นหัวใจลูกชายน้องเรซซิ่ง ถือพวงมาลัยไหว้พ่อเบนซ์และพ่อพี เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจเป็นที่สุดของนักแสดงสาวแพท ณปภา พร้อมด้วยลูกชายน้องเรซซิ่ง ได้นำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อต้องบอกว่าคุณพ่อของแพทนั้นยังหล่อมากๆ นอกจากนี้แพทยังได้ลงภาพของน้องเรซซิ่ง ถือพวงมาลัยสวยงาม ก้มกราบคุณพ่อแท้ๆเบนเรซซิ่ง ซึ่งทางด้านคุณพ่อก็ได้ลงภาพน่ารักนี้เช่นกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ไอ้หมาน้อยของป๊าป๊า โตไวๆ ดื้อน้อยๆ ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ รัก และน้องเรซซิ่งก็ยังได้นำพวงมาลัยไปไหว้พ่อพี พี่ชานนท์หวานใจของแม่แพทต้องบอกว่าพ่อลูกคู่นี้เขาสนิทกันมากๆ เหมือนเป็นคู่ซี้กันเลยทีเดียว